Hello สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันกับผมนะครับ Catsgaming นั่นเองครับวันนี้เราอยู่กับเกม Anime Last Stand นั่นเองนะครับเพื่อนเกมดีที่ dev รักนั่นเองครับวันนี้ก็บอกเลยนะว่า ก็มาพบกับซีรีส์ Godly ของผมอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ที่เราจะไปดูว่าผมจะ EVO ตัวอะไร เราไปดู Preview อัปเดตใหม่ของ Anime Last Stand กันเลยครับเดี๋ยวเราตัดไปที่หน้า Discord เกมนะครับโอเคครับเพื่อนๆและนี่คือ หน้า Discord เกมของ Anime Last Stand นะครับเดฟนะครับได้ส่งคลิปวิดีโอไว้นะครับทั้งหมด 3 อย่างเป็นการพรีวิวนะครับเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเป็นวิดีโออะไรบ้าง ยูตะ นะครับ โมเดลลิกะสวยมากครับเพื่อนๆ โมเดลลิกะค่อนข้างสวยเลยนะครับ อ๋อ ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ลิกะดูตัวใหญ่ไปหรือเปล่า ยังไม่ และเดฟได้บอกไว้ว่า มันไม่ใช่ตัว Godly นะครับ แสดงว่าน่าจะเป็น Ultimate นะครับคิดว่าน่าจะอยู่ที่ร่าง Ultimate นะครับเพื่อนๆแล้วนี่ก็จะเป็นคลิปที่ น่าจะเป็นการส่งตัวของจูจุสึไคเซนมานะครับตัวนี้นะครับก็คือเกะโทนะครับเพื่อนๆเพื่อนรักเพื่อนร้ายของโกโจซาโตรุนะครับที่หันอยู่เป็นเกะโทนะครับไม่รู้ว่าเป็นเกะโทร่างที่ผ่าสมองหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นร่างที่ผ่าสมองแล้วนะครับ โอเค และสุดท้ายนะครับ สุดท้ายที่โผล่มา วันที่ 17 พฤษภาคมก็คือวันนี้นะครับตอนตี 5โอ้โห อันนี้น่าจะเป็น ผู้พิพากษานะครับในโผล่มาตอนช่วงแอคสุดท้ายของมังงะแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Culling Game นะครับเป็นผู้พิพากษาค่อนข้างที่จะมีบทบาทนะครับแล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะโหดนะครับผู้พิพากษาตัวนี้ต่อไป โอ้โห เป็นร่างน้องแว่นนะครับ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้แต่ว่า เป็นร่างน้องแว่นตอนที่อยู่ในช่วงท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆพอจำได้ไหมว่าตัวอะไร ผมก็จำไม่ค่อยได้ แต่น่าจะโผล่มาช่วงท้ายครับเป็นร่างที่สองของเขาไอ้ที่ใช้อาวุธอะครับเพื่อนๆ โอเค ไปกันต่อนะครับ จำชื่อมันไม่ค่อยได้ ใช้ ดาบคุณใสนะครับตัวนี้ มาอิหรือเปล่ามาอิเป็นคนน้องคนพี่ผมไม่มั่นใจนะครับ และเป็น อิตาโดริยูจิ หรือว่า อิตาโดริยูจิจะมีร่างอีโวครับ อาจจะไม่ใช่การอีโวเป็นสุกุนะ แต่เป็นร่างอีโวที่เอาไว้ เป็นร่างที่เขาใช้ ใช้คุณไสยเวทโหดแล้วนะครับไม่ใช่คุณใสนะครับคุณใสนั่นผีละโอเคไปต่อ เป็นร่างที่ช่วงที่เอาไว้สู้กับสุกุนะหรือเปล่าครับ อันนี้โผล่มาช่วง Culling Game นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ตามดูนะครับเพื่อนๆคือผมเห็นแวบๆอยู่นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่ว่ามาตอน Culling Game แน่นอนครับตัวนี้ มาตอน Culling Game นะครับ เป็นช่วงที่จะจบ part จบเรื่องอยู่แล้วนะครับ โอเค โอ้ skill และปิดด้วยยูตะนะครับ โอ้โห เป็น phase ของวนกลับมาอีกครั้งนะครับของจูจุสึไคเซ็นเอ็กชิบูย่านะครับไปถึง Culling Game เลยนะครับเพื่อนก็บอกเลยว่า น่าติดตามชมนะครับหลังจากที่ดราก้อนบอลมานะครับดราก้อนบอลมา แล้วก็มารอบนี้นะครับ week นี้จะเป็นของ จูจุสึไคเซ็นนะครับใครชอบก็รอติดตามชมได้แน่นอนถ้ามีการอัปเดตผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับแต่ว่าของผมยังคงไม่มีตัว ให้ดูว่ามีตัวไหน EVO ได้บ้างผมก็จะชี้แจงเบื้องต้นแล้วกันนะครับเพื่อนๆว่าตัวไหนเป็น unit ใหม่ตัวไหนเป็นตัว EVO นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่เกมนะครับไปดูเรื่องของเรากันต่อโอเคครับผมก็อยู่ในเกมแล้วนะครับในวันนี้ก็บอกเลยนะว่าเราได้ EVO ตัว Godly นี่มากี่ตัวแล้วนะครับ 1 2 3 4 4 ตัวนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า มันเป็นตัวที่ ผม ตั้งใจทำมากตัวนี้ เพราะว่ามันยังเป็นอีกหนึ่งธาตุนะครับ ที่ผมยังไม่มีตัวโหดเลยครับ นั่นก็คือธาตุน้ำนั่นเองครับ ทีแรกผมลังเลว่าจะทำตัวโกคู Godly นะครับ โกคู Godly ก็คือตัวนี้ ครับเพื่อน ก็เป็น meta ธาตุน้ำเหมือนกันนะครับ แต่ความเป็น meta overall หรือว่า meta ที่ทุกคนใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นค่า leader นะครับ มันเบี่ยงเบนมาให้ผมต้องทำนี่ครับ Godly กาโร่นั่นเองครับ ซึ่ง ผมทำมาหมดแล้วนะครับ และพร้อมที่จะ EVO เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราจะไป EVO พร้อมกันก่อนเลยนะครับ และผมมี buff อวตารอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็คงไม่ได้สุ่มอะไรให้ดูนะครับ มีEnchant เป็น Strength นะครับ ก็คือบวก Critical 35 Damage ยังไม่มี skill Tree หรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปปรับ skill tree กันอีกครั้งหนึ่ง โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไป EVO กันเลยนะครับ ก็ของครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Helix นะครับ Mystic Shard Legendary Shard แล้วก็ Epic Spirit Shard นะครับ โอเค เราไปเลย เป็นร่างที่สวยงามมากนะครับ ก็คือเป็นร่างที่ กาโร่เนี่ยใกล้เคียงพระเจ้าที่สุดนะครับใกล้เคียงพระเจ้าที่สุดนะ เรามาลองดูว่าจะมี cosmetic สวยๆไหมครับ โอเคก็เป็นแสงของพระเจ้านะครับ หรือว่าเป็นดาวนั่นแหละครับเพื่อนๆรอบวนอยู่ในตัวนะครับ ซึ่ง stat ของ กาโร่นะครับเวล1ก็อยู่ที่ 1.21 ล้าน M นะครับเพื่อนๆ 1.21 ล้าน M ครับโจมตีเวลสุดท้ายก็อยู่ที่ 48.7 M นะครับ นี่คือเวล1นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาอัพเวลให้กันนะครับ ผมมีอยู่ 300 นะครับ ไม่รู้ว่าจะอัพเต็มหรือเปล่าเราไปดูกัน โอเค อัพเต็มนะครับ ยังเหลือเฟือเลยนะครับเพื่อนๆ เราก็อัพไปเลย ตอนนี้กาโร่ของผมก็จะ เวล 85 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โจมตีเริ่มต้นอยู่ที่ 4.5M นะครับ แล้วก็โจมตีสูงสุดอยู่ที่ 180 ล้านนะครับ โซผมไม่มีอะไรให้ใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวนะครับ ในการที่จะดู skill ของมันว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวตัดไปที่หน้า story เลยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ เราก็มาอยู่ใน โหมด Infinite แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมาดูนะครับว่ากาโร่นั้น เป็นยังไงนั่นเองนะครับ ก็มาดูรีวิวกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ skill leader ของกาโร่นะครับ ก็คือทุกๆการโจมตี 5 ครั้งนะครับ จะเพิ่มความเสียหาย critical นะครับ และอัตรา critical นะครับ ให้กับ unit ในระยะนะครับ ให้กับ unit ในระยะเพิ่ม 50%นะครับ เป็นระยะเวลา 15 วินาทีอ๋อเป็นตัวเพิ่ม cri นั่นเองนะครับเพื่อนๆ เป็นตัวเพิ่ม cri และ cri damage นะครับ โอเค โมเดลก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเพื่อนๆ ดูครับ เป็นจักรวาลนะครับ ร่างพระเจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะลองวางไว้ นี่คือร่างที่หนึ่งที่มี buff อวตาร เป็นการโจมตีไฮบริดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลองคูณหนึ่งเข้าไปก่อน สวยมาก โอ้โห บอกเลยครับว่า สุดยอดครับ สวยจริงครับ โอเค ก็ยังไม่มีเอฟเฟกอะไรเพิ่มเติมนะครับ ข้อมูลก็ยังไม่มีเพิ่มเติมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะอัพไปที่ขั้น 2 นะครับ ก็ยังไม่มี skill อะไรเพิ่มเติมนะครับผม ก็โจมตีอยู่ที่ 12M นะครับ ไปกันต่อ และตอนนี้จะมีโหมด swap มานะครับ ก็คือใน 1 เกมเราสามารถ swap โหมดก็คือโหมดของกาโร่ได้อยู่ 2 โหมดนะครับ ก็คือ Cosmic Mode กับ Bounty Mode นะครับ ซึ่งมี cooldown ก็คือพูดง่าย1เกมเลือกได้ครั้งเดียวอย่างแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราจะลองกดดูนะครับเพื่อนๆ ก็จะให้เลือกระหว่าง Bounty และ Cosmic นะครับ ซึ่ง ผมไปอ่านมา Bounty เนี่ย ก็คือจะมี unit เนี่ยจะมีโอกาส 25% นะครับ ที่จะยับยั้งและสร้างความเสียหาย 50% ทุกครั้งที่เขายับยั้งไว้นะครับ และเขาจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 2% นะครับทำ damage 2% เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สูงสุด 30% นะครับ หลังจาก 15 ครั้งในการโจมตีนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสาย stun นะครับ เป็นสาย stun ส่วน Cosmic เนี่ยจะเป็นสาย เมื่อศัตรูเข้ามาในระยะนะครับ เพื่อนจะได้รับความเสียหาย 5% ของ unit อย่างถาวรทุกวินาทีจนกว่าจะอยู่นอกระยะพูดง่ายก็คือทำ damage ต่อเนื่องนั่นเองครับ แล้วก็จะเป็นทุกๆ 350 วินาทีนะครับ คัดลอก unit ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ใน damage ปัจจุบันของเขานะครับ และเพิ่มความเสียหายเป็นเวลา 60 วินาทีนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะลองเป็นร่าง Cosmic ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูเลย ก็จะ ท่าไม่มีเปลี่ยนนะครับ ท่าก็ยังเป็นท่าเดิม แต่ว่าจะมีการ perfect copy นะครับ ทุกๆ350 วินะครับเพื่อนๆ350 วิเดี๋ยวเราลองคูณ 3 ไปก่อน ตอนนี้เหลือ107วินะครับยังใช้ท่าเดิมอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนท่าให้กับกาโร่กันดูก่อนนะครับก็คืออัพขั้นที่4นะครับ 27,000 อัพไปเลยตอนนี้ก็น่าจะเปลี่ยนท่าแล้วนะครับ เปลี่ยนท่าแล้วหรือเปล่า โอ้โห เป็นการรวมหมัด cosmetic นะครับเพื่อนๆเป็นการรวมหมัด cosmetic นะครับ สวยมาก สวยมากครับสวยมาก โอเค ไปกันต่อ สวยครับ ไปขั้นที่7ก็ตอนนี้เวล7นะครับอยู่โจมตีอยู่ที่92ล้านนะครับเพื่อนๆโจมตีอยู่92ล้านและขั้นต่อไปจะอัปเกรดอยู่ที่ 150,000นะครับจะใช้ร่าง cosmic ใช้ท่า Cosmic Beam นะครับCosmic Beam โอเคเดี๋ยวเราลองอัพดูนะครับ นี่ไง มีบอกอยู่นะครับเป็นท่า passive ของเขาทุกๆ60วินาที โอเค เดี๋ยวเราจะลองอัพดูนะครับเวล8ฮะ เป็นท่า beam นะครับไหนลองซูม slow ดูครับเป็นลาย AOE นะครับ เป็นลาย AOE ซึ่งวิธีการใช้ cooldown ค่อนข้างที่จะนานนะครับเพื่อนๆเป็นลาย AOE นะครับเป็นการปล่อย beam ออกไปนะครับเป็นพลังนั่นเอง ก็ค่อนข้างที่จะ cooldown นาน cooldown 9.6 วินะครับ cooldown นานมากครับเพื่อนๆ แต่ก็แลกมาด้วย damage 134 ล้านนะครับโอเคเราไปขั้นต่อไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวล9เวล10ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีเวลสุดท้ายคือเวล11นะครับก็คือจะ damage 202 ล้านนะครับ และก็จะมี ท่าใหม่ขึ้นมาก็คือท่า Galaxy Destroyer นั่นเองครับ ก็คือเมื่อเปิดใช้งานนะครับเมื่อเปิดใช้งาน เรียกว่าอะไรเมื่อเปิดใช้งานจะฆ่าศัตรูที่แข็งแกร่ง ในระยะทันทีนะครับอุ้ยทันทีเลยเหรอ และเพิ่ม HP ของศัตรูที่ถูกสังหารให้กับ ความเสียหาย unit นี้สูงสุด 5 billion โอ้เป็นการฆ่าตัวที่ โหดที่สุดใน map นะครับในระยะนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เพิ่ม damage ให้กับกาโร่ทันทีนะครับสูงสุด 5 billion นะครับน่าจะเฉลี่ยตามค่า HP ของศัตรูนะครับเป็นระยะเวลา 60 วินาทีนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายพายุจักรวาลนะครับ ผมยังไม่เห็นเลยว่าเป็นท่าอะไรเดี๋ยวผมได้ปิดไว้หรือเปล่าผม ผมไม่ได้ปิดนะครับ ก็เป็นการโชว์อยู่ครับ โชว์ ability damage inductor ไม่เกี่ยว โอเค เราเปิดไว้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้เห็นท่ามันชัดเจนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองกดท่านี้ดู เราจะลองกดท่านี้ดูนะครับเพื่อน ก็บวกขึ้นมา 300M นะครับ ก็เพราะว่ามันไม่มีตัวอะไรโหดๆนะครับเพื่อนๆ ก็บวกขึ้นมาเกือบ100กว่า M นะครับ ซึ่งก็โอเคนะครับ เป็นตัว boost damage นะครับ เพิ่ม critical rate นะครับผม ก็ตอนนี้ total damage อยู่ที่ 171 ล้าน ซึ่ง ก็ดูดีใช้ได้นะครับ เป็นตัวที่มาเทียบกับ leader นะครับ ตัว skill leader คู่กับลูฟี่ได้อย่างดีเลยนะครับ แต่ผมก็มองว่าลูฟี่ยังมี slow ผมคิดว่าน่าจะใช้ลูฟี่ยังเหมาะสมกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนสำหรับการรีวิวตัว Godly อย่างกาโร่คอสมิกนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ Catsgaming ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
2,000 years later.
เพื่อนๆครับ ระหว่างเมื่อกี้ที่ผมปิดคลิปไปผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าผมยังไม่ได้แนะนำ quest เบื้องต้นให้เพื่อนๆรู้เลยว่ามันต้องทำอะไรกันบ้าง เอาโอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะปิดคลิปจริงๆนะครับเพื่อนๆเราก็จะไปแนะนำกันก่อนว่า quest ของ Godly Garo เนี่ยมันทำอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ Obtain Hero Hunter นะครับ ก็คือให้ไป Evo Garo นะครับ Garo ร่างเก่านะครับเพื่อนๆโอเคผมไม่มีไว้ก็คือ ให้ Evo Garo ให้เป็นร่างผ้าพันแผลนะครับ ก็คือร่างนี้ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับร่างนี้นะครับเพื่อนๆโอเคก็ obtain เสร็จมันก็จะได้นะครับผมแล้วทีนี้ ก็จะเป็นObtain Genos Demon Robot ก็เป็นร่างตัวนี้นะครับ Genos ก็คืออัพตั้งแต่ร่างขั้นแรกมานะครับ Evo ขั้นนี้มาก็จะเป็นร่าง Genos Full Power นะครับพออัพร่าง Genos Full Power ก็ Evo ตัวนี้ต่อให้เป็น ร่างนี้ก็คือ Genos Demon Robot นะครับก็ถือว่าอัพมาตัวนี้ได้ใช้นะครับ เพราะงั้นปั้น stat ดีๆเลย เพราะว่าเป็นธาตุไฟที่ติด meta อยู่นะครับเพื่อนๆถือว่า burn damage ได้ดีนะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็สามารถ craft ได้ทั่วไปในที่ craft เลยนะครับ จะมีแค่ร่างของตัวนี้นะครับเพื่อนๆที่เวลา Evo จะใช้ของใน story นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าใช่ไหม story นะครับ story แล้วก็อยู่ที่ Unknown Planet Back Legend Stage Unknown Planet นะครับ อยู่ที่ด่านที่ 3 หรือเปล่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ที่ได้ใช้กัน ก็อย่าลืมไปดูนะครับ ก็เก็บไว้ด้วยนะครับ เอาไว้ EVO แล้วก็ฟาร์ม Cosmic Galaxy Cosmic ไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าการ EVO ก็ ร่างกาโร่ Ultimate ก็จะได้ใช้นั่นเองครับ โอเค ไป quest ต่อไป ก็จะเป็นเบลดี้เบลดี้ก็คือไซตามะนะครับ ก็คือ ไซตามะร่างนี้นะครับ อัปเดตตั้งแต่ร่างแรกมาจนถึงร่างนี้ ร่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องปั้นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น แล้วก็ต่อมาจะเป็น ก็ Rich Wave ก็คือ Infinite นะครับ Infinite ด่าน Unknown Planet นะครับ Nightmare นะครับ ให้ครบ100ด่านนะครับ ก็ออกมาได้ง่ายอยู่นะครับ ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าเรามีของระดับนี้ผมค่อนข้างที่ว่าผ่านง่ายนะครับ Clear Villain Invasion ก็คือ Survival นะครับ 10 ครั้งนะครับ อันนี้ Legend Stage 25 ครั้งก็อันที่ผมบอกให้เก็บของ Genos นั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นเคลียร์ Survival นะครับ Survival ของ ตัวเลยก็คือ Survival นี้ นี่ครับ Villain Invasion ตัวนี้ให้ครบ 10 ครั้งก็ไม่ต้องกดเอาอะไรก็ได้นะครับ ก็ง่ายๆครับผ่านให้ได้ ทีนี้ก็จะเป็น quest Cosmic Dust อันนี้ก็เป็นเอากาโร่ไปสังหาร monster 15,000 นะครับ แล้วก็ Obtain God Cosmic Dust Cosmic Dust ก็จะอยู่ในนี้ครับ Cosmic Dust ก็คือตัวนี้ซื้อ 2 อัน ก็ฟาร์มให้ได้ประมาณ 50,000 นะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ Baldi Hero Suit เพื่อที่จะ EVO ไซตามะเป็นร่าง Baldi นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานิดนึง แต่ก็ไม่ได้ยากครับ ด่านไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็จะได้Obtain Cosmic Essence นะครับ ก็คือด่าน Backstage ที่ผมบอกนะครับ ด่าน 2 ด่าน 1 ได้หมดเลยให้ครบ 250 เราก็จะได้ Gem of the Cosmic มานะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าสู่การวน loop วน loop ไปที่ไหนก็คือที่นี่ครับเพื่อนๆ ไปกันเลยยาวๆไป <coughs> ขออภัยนะครับ ผมอาจจะเป็นบัตรก็ มีอันนั้น โอเค เราก็จะมาล่างนี้ครับ ก็คือมาที่นี่เลย item ก็ อัพอันนี้ครับไปฟาร์ม แล้วก็รอครับ Empty Helix นะครับ หลังจากได้แล้ว หลังจากอัพ Empty Helix ได้เราก็มารับ Helix of Cosmos นะครับ โดยใช้ Empty Helix Gem of Cosmos แล้วก็เงิน 5,000 นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ Evo ได้นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ และครั้งนี้จะเป็นการ บอกลาจริง ๆ แล้วครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณครับที่กลับมารับชมอีกรอบหนึ่งที่ใครยังไม่กดออกไปนะครับ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผม Catsgaming ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ